สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้เราก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเราไปดูในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับในชุด U21 นะครับซึ่งเล่นกันที่สโลวาเกียนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับเกมเปิดสนามเลยครับทางด้านสโลวาเกียครับจะพบกับสเปนนะครับคู่นี้สโลวาเกียเป็นเจ้าถิ่นนะครับก็จะเจอกับสเปนเจอของแข็งเลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันในช่วงปีที่แล้วเป็นเกมกระชับมิตรสโลวาเกียนั้นเอาชนะสเปนได้2-0ครับแต่ในเกมที่ถือว่าเป็นเกมจริงจังครับในรอบคัดเลือกหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสเปนที่เอาชนะสโลวาเกียได้หมดนะครับและคู่นี้มักจะมีการยิงประตูกันเยอะด้วยนะครับคู่นี้ก็มองว่าแม้ว่าสโลวาเกียจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่ว่าสเปนเองก็ถือว่า นักเตะเยาวชนพวกเขาคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าสเปนมีโอกาสที่จะเปิดสนามแล้วก็เอาชนะสโลวาเกียได้ครับ2-0ครับคู่ต่อมาครับจะเป็นเกมระหว่างโปรตุเกสครับที่จะเจอฝรั่งเศสครับอันนี้เป็นการแข่งขันในกลุ่ม C นะครับซึ่งโปรตุเกสเองครับผลงานล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ทีมชาติอังกฤษมา4-2ครับแล้วส่วนทางด้านฝรั่งเศสเองก็บุกชนะสโลวาเกียมาได้4-0นะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มหลังเนี่ยฝรั่งเศสร้อนแรงกว่านะครับคู่นี้ก็มองว่าถ้าจะให้มีผู้ชนะนะครับเชื่อว่าทางด้านฝรั่งเศสครับมีโอกาสที่จะประเดิมสนามครับโดยเกมแรกด้วยการเอาชนะทางด้าน โปรตุเกสได้ครับ1-0นะครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโปแลนด์ครับที่จะพบกับจอร์เจียครับคู่นี้เป็นการพบกันในกลุ่ม C นะครับซึ่งทางด้านโปแลนด์ครับเกมล่าสุดที่ลงสนามเนี่ยพวกเขาชนะยูเครนมา3-2ครับส่วนจอร์เจียก็ชนะฟินแลนด์ได้4-2ครับคู่นี้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับทางด้านทั้ง2ทีมนะครับแต่ว่าถ้ามองจากเกมฟอร์มโดยทั่วไปนะครับที่เจอกันมานะครับก็ต้องบอกว่าโปแลนด์ทำได้ดีกว่านะครับแต่พักหลังเนี่ยฟุตบอลของจอร์เจียได้ดีขึ้นมาเยอะนะครับเชื่อว่าเกมนี้อย่างน้อยจอร์เจียไม่แพ้ครับเกมมีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกันครับ1-1คู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมระหว่างโรมาเนียครับอิตาลีครับจะพบกับโรมาเนียครับซึ่งอิตาลีผลงานของพวกเขานั้นก็ถือว่าเกมล่าสุดครับเสมอเดนมาร์ก1-1 5 เกมหลังสุดอิตาลีไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป1ครั้งนะเสมอ4ครั้งครับส่วนทางด้านโรมาเนียครับชนะ3แล้วก็แพ้2นะครับโรมาเนียฟอร์มหลังดูดีกว่าอิตาลีนะครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าไม่เรื่องง่ายครับอิตาลีที่ชนะโรมาเนียได้ครับคู่นี้ head to head ยิงประตูกันเยอะครับเชื่อว่าเกมนี้โรมาเนียน่าจะมีโอกาสแบ่งแต้มอิตาลีครับเกมน่าจบลงด้วยการเสมอกันครับ2-2ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นไปกันที่ฟุตบอลในลีกา2ของสเปนบ้างครับในเกมเพลย์ออฟนะครับซึ่งทางด้านเรียลเบโดครับจะเปิดบ้านพวกอัลเมเรียครับคู่นี้เป็นเกมที่2ที่เจอกันนะครับเกมแรกที่เจอกันก็เป็นทางด้าน อัลเมเรียที่พลาดท่าแพ้เรียลเบโดในบ้านครับ1-2ทำให้เกมที่2นั้นเรียลเบโดได้เปรียบเยอะนะครับก็เกมนี้ครับก็เชื่อว่าอัลเมเรียนั้นถ้าจะพยายามเดินหน้าบุกใส่โอเบโดนะครับและตัวโอเบโดนั้นก็สามารถเล่นได้อย่างรัดกุมนะครับไม่ต้องเร่งเท่าไหร่ครับมีประตูที่นำอยู่1ประตูอยู่แล้วครับแต่ก็เชื่อว่าจะมีทีเด็ดในเกมโต้กลับครับที่จะเล่นงานอัลเมเรียเกมนี้ก็เชื่อว่าเรอัลเบโดครับน่าจะเฉือนชนะอัลเมเรียได้ครับ1-0ครับและนี่ก็เป็นทัศนบอลครับของค่ำคืนนี้ครับ